เหรียญที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง จัดลำดับโดยเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Investing คงจะพ้นเหรียญไหนไปไม่ได้นอกจากเหรียญที่มีชื่อว่า Solana วันนี้ผม Hyena จะมาสปอยให้ทุกคนได้ฟัง Solana หรือเหรียญที่มีชื่อย่อว่า SOL ปัจจุบัน Solana เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก จากมูลค่าทางการตลาดหรือ Market Cap เหนือ หกสิบสอง พันล้านดอลลาร์ Solana เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อต้นปีโทเค็น SOL ซื้อขายขั้นต่ำอยู่ที่ สอง ดอลลาร์ จากนั้นราคาก็แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ All Time High ที่ สองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ในต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ขณะที่เขียนราคา SOL ต่อ ยู เอส ดอลลาร์ซื้อขายที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์ โตเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว SOL เป็นเครือข่ายดั้งเดิมบล็อกเชน Solana และมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นก็สะท้อนถึงโอกาสที่เพิ่มขึ้นของ Solana เช่นกัน บล็อกเชนดังกล่าวได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเนื่องจากความเร็วในการประมวลผลธุรกรรมที่แข็งแกร่ง แซม แบงก์แมนฟรายด์ ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ เอฟ ที เอ็กซ์ แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำ ก็เห็นศักยภาพบล็อกเชนตัวนี้ โดยเผยว่าอาจมีการได้เปรียบเหนือ Ethereum โดย เอฟ ที เอ็กซ์ ได้เปิดตัวตลาดซื้อขาย NFT ที่อยู่บนบล็อกเชน Solana เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ภายในเวลาไม่ถึง สอง ปี โปรโตคอลเลเยอร์หนึ่งได้ดึงดูดนักพัฒนาที่มีความสามารถจำนวนมาก และรองรับโปรเจกต์กว่า สามร้อยห้าสิบ โครงการ ซึ่งส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การกระจายอำนาจทางการเงิน DeFi NFT และ เว็บ สาม ความสำคัญของ Solana ได้รับความสนใจจากผู้จัดการสินทรัพย์สกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เพิ่งเปิดตัว Solana Trust แก่ลูกค้าที่ร่ำรวยเพื่อให้พวกเขาได้สัมผัสกับประสบการณ์การลงทุนกับ SOL และด้วยเหตุนี้ Solana SOL จึงเป็นหนึ่งในเหรียญคริปโตที่น่าสนใจในปีหน้า และในปัจจุบันเหรียญ SOL มีราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาท มีจุดแนวต้านอยู่ที่ แปดพันสองร้อยหกสิบสาม บาท และมีจุดแนวรับอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้า บาท สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการลงทุนก็อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะลงทุน การลงทุนทุกการลงทุนคือความเสี่ยง ถ้ายังไงวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ